ยังอยู่ในบทที่ 4 เกี่ยวกับการหาอนุพันธ์นะ ยังเป็นหัวข้อ 4.8 สัปดาห์ที่แล้ว อนุพันธ์ของฟังก์ชันตรีโกณมิติเราศึกษาแล้วนะครับ ยังเหลือที่เราต้องศึกษาเพิ่มเติมคืออนุพันธ์ของฟังก์ชัน Logarithm ฟังก์ชัน exponential แล้วยังเพิ่มเติมอีกนิดหนึ่งก็คือ hyperbolic function สำคัญอีกฟังก์ชัน inverse ตรีโกณมิติ ฟังก์ชันตรีโกณมิติผกผัน ซึ่ง สามารถ มีบทประยุกต์ในขั้นสูงนะครับนำไปใช้ในขั้นสูงมาก ฉะนั้นยังต้องมีทวน อนุพันธ์ฟังก์ชัน Logarithm อนุพันธ์ฟังก์ชัน exponential อนุพันธ์ฟังก์ชัน inverse ตรีโกณมิตินะครับ ฟังก์ชันตรีโกณมิติผกผัน และอนุพันธ์ของฟังก์ชันไฮเพอร์โบลิกที่เราจะต้องศึกษาต่อ เอาละหัวข้อ 4.8 นี้เป็นของ Logarithm และ exponential มาพิจารณาครับ ครูจะแสดงให้ดูสักสูตร จากนั้นก็จะสรุปให้เห็นว่ามีสูตรอยู่ในมีสูตร อะไรบ้าง และก็ที่เราถือในมือด้วยนะครับ มาดู fx ฟังก์ชัน Logarithm fx เท่ากับ log x ฐาน b ซึ่งเป็นพื้นฐานนะครับ ฐานนี้ต้องมากกว่า 0 และไม่เป็น 1 x ต้องเป็นจำนวนจริงบวก เห็นไหมครับ โดยบทนิยามอนุพันธ์ diff log x ฐาน b by dx ก็เท่ากับ limit จำได้ไหมครับ limit fx บวก h ลบ fx ส่วน h เมื่อ h เข้าใกล้0เพราะฉะนั้น fx ก็คือ log x ฐาน b fx บวก h ก็คือ log x บวก h ฐาน b ลบ fx ก็คือ log x ฐาน b ส่วน h เมื่อ h เข้าใกล้0แล้วสมบัติ Logarithm log ลบกันนะครับ ฐานเดียวกัน เอามาเป็นผลหารเห็นไหมครับ log x บวก h ฐาน b ลบ log x ฐาน b เท่ากับ log x บวก h หารด้วย x ฐาน b ไอ้1ส่วน h นี่เอามาเขียนข้างหน้า ไหมครับ ก็จะได้ ลิมิตดูนะลิมิตเศษ1ส่วน h log 1คล้ายๆว่าแยกส่วนใครส่วนมันนะเอา x ส่วน x เป็น1 h ส่วน x ก็เขียนข้างหลัง ลิมิต1ส่วน h log 1บวก h ส่วน x ฐาน b ตอนนี้ เรากำลังจะเซตตัวแปรใหม่ เราให้ v เท่ากับนี่ไอ้ s ส่วน x นี่เปลี่ยนเป็น v เสีย นะครับ s ส่วน x นี่เปลี่ยนเป็น v v เท่ากับ s ส่วน x ฉะนั้นลิมิตเมื่อ h เข้าใกล้0 v ก็เข้าใกล้0นะครับ ในนี้เปลี่ยนใหม่แล้ว1 1บวก1บวก1ส่วน1บวก s ส่วน x ก็เปลี่ยนเป็น1บวก v นะครับ และก็ ลิมิต ตรงนี้1ส่วน s s เอา x คูณไป x คูณไปก็เท่ากับ x คูณไปก็จะเท่ากับ ตรงนี้นะ x คูณไปก็จะเท่ากับ s เท่ากับ vx ฉะนั้น ตรงนี้เซตจากเขียนเซตข้างล่างฉะนั้นจากตรงนี้ก็กลายเป็นลิมิต1ส่วน vx คูณ log b โทษ log 1บวก v สุฐาน log นี้ฐาน b เมื่อ h เข้าใกล้0นะครับ ตรงนี้ มีข้อคาดเคลื่อนนิดหนึ่งนะครับตรงนี้ไอ้ตรงที่ว่า เดี๋ยวนี้นะตรง1ส่วน Logarithm อะ Logarithm เดี๋ยวครูเพิ่มความรู้ Logarithm นิดหนึ่ง นะครับ Logarithm เพิ่มความรู้นิดหนึ่ง นี่นะ log a กำลังอัลฟาฐาน b จะเท่ากับอัลฟา log a ฐาน b อันนี้พื้นฐานในระดับมัธยมนะ พื้นฐานในระดับมัธยมนะครับตรงนี้นะครับฉะนั้นตัวหนึ่งเราจะเอาขึ้นไปเป็นยกกำลังนะ ฉะนั้นตรงนี้ เดี๋ยวครูขยับนิดหนึ่ง นี่ครับ ขยับนิดหนึ่ง นั่นก็คือ ตรงนี้แต่ว่ามันยังพิมพ์อยู่ตรงนี้ยกกำลัง ตรงเศษ1ส่วน v นี้เอาขึ้นมาเป็นยกกำลัง1ส่วน v แล้วเพราะฉะนั้นตรง v ตรงนี้จะไม่เหลือไว้แล้วนะ จริงๆแล้วตรงนี้อย่าเพิ่งลบแต่ไม่เป็นไรหักออกเลยก็ได้ก็เหลือเศษ1ส่วน x เฉยๆนะครับ นะก็จะขึ้นมาเป็นกำลัง นะ เพราะมันเป็นตัวแปรนะในขณะที่ h เข้าใกล้ h เข้าใกล้0นี่ v ก็เป็นฟังก์ชันของ s v ก็เข้าใกล้0 ฉะนั้นข้างบนยกมาข้างล่าง diff log x ฐาน b เท่ากับเครื่องหมายเดียวนะ พิมพ์ มีเครื่อง มีผิดนิดนิดหน่อยๆไม่เป็นไร เท่ากับลิมิตตรงนี้ก็จะไม่มี v อยู่นะตรงนี้ตัด v ออกลิมิต log 1บวก v ยกกำลัง1ส่วน v ฐาน v นะครับยังมีโทษตกตรงว่า1ส่วน x ว่าให้ฟัง ปกติแล้วลิมิตของฟังก์ชัน อาจจะไม่เท่ากันแต่ฟังก์ชัน Logarithm จะเป็นฟังก์ชันต่อเนื่องนะครับฉะนั้นสามารถเปลี่ยนเป็นคือโดยนิยามฟังก์ชันต่อเนื่องจำได้ไหมครับจะต่อเนื่องข้อที่3ลิมิต f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ x 0เท่ากับ f x 0ฉะนั้นอันนี้ลิมิตของ log อาศัยความเป็นฟังก์ชันต่อเนื่องก็เลยสามารถเขียนเป็น Logarithm ของลิมิต นะครับไอ้1ส่วน x มันเป็นค่าคงตัวแล้วมันไม่ใช่ตัวแปรไอ้ตัวแปรของลิมิตในนี้ก็คือ h หรือ v ก็ได้เพราะตอนนี้เราเปลี่ยนแล้วตัวแปรเป็น v ก่อนหน้านี้ยังเป็น h แต่ว่า h เข้าใกล้0 v ก็เข้าใกล้0สูตรนี้การเป็นมาก็ค่อนข้างจะยุ่งยากนิดนึงแต่ให้เห็นการเป็นมาสักหน่อยแต่สุดท้ายเราประยุกต์นำไปใช้นะครับ นะ ก็จะกลายเป็น Logarithm แล้วลิมิตข้างในลิมิตของ1บวก v ทั้งหมดยกกำลังเศษ1ส่วน v เมื่อ v เข้าใกล้0ไอ้ในวงเล็บนี้ในวงเล็บนี้นะครับในวงเล็บนี้ ตอนประยุกต์ ช่วงท้ายๆบทที่5ประยุกต์ยังมีตัวอย่างที่แสดงให้เห็นว่าอันนี้มีค่าเท่ากับ e นะครับตัวอย่างข้างหน้าจะมีอย่างนี้ครับขอเพิ่มเติมในบทที่5การประยุกต์จะมี ลิมิตของ1บวก x ยกกำลัง1ส่วน x เมื่อ x เข้าใกล้0ซึ่งเท่ากับค่าของ e e ในนี้ก็คือ จำนวนอตรรกยะซึ่งถ้าเราใช้เครื่อง calculator คำนวณจะได้ประมาณ 2.718 ต่อไปเรื่อยๆไม่รู้จบไม่สำคัญแล้วยังมีหน้าตาอีกหน้าตาหนึ่งนะ ในบทประยุกต์บทที่5นั่นก็คือลิมิต1บวก1ส่วน x ยกกำลัง x เมื่อ x เข้าใกล้ infinity ก็จะออกมาเป็นค่าของ e เหมือนกัน ฉะนั้นข้างหน้ายังจะมีการแสดงตรงนี้แต่ตอนนี้ขอใช้ก่อนนะใช้ก่อนนั่นก็คือ ตรงนี้ใช้ก่อนลิมิต 1บวก v ยกกำลัง1ส่วน v เมื่อ v เข้าใกล้0เขียนแล้วตอนนี้ก็คือวันข้าง ตอนบทประยุกต์จะแสดงว่าเท่ากับ e ก็กลายเป็น e e ก็เลยเหลือข้างหน้า1ส่วน x log e ฐาน b log e ฐาน b นะครับ สมบัติของ Logarithm อีกแล้ว ทฤษฎีนี้ใช้ความรู้พื้นฐานมากหน่อย นะครับการเปลี่ยนฐาน Logarithm log e ฐาน b ครูจะเปลี่ยนเป็น log ฐาน e เปลี่ยนเป็น log e ฐาน e และก็ หารด้วย log b ฐาน e แต่ Logarithm ฐาน e เขาจะนิยมเขียนแทนด้วย ln e หลายคนชอบอ่านว่า ln นะครับอ่านจริงๆก็คือ ln e ข้างล่างก็ ln b แต่ log e ฐาน e เท่ากับ1ก็เลยได้เศษ1ส่วน ln b จริงๆอ่านว่า lnb นะครับเอาล่ะฉะนั้นต้องใช้สมบัติข้อนี้อีก นะสมบัติอันนี้เป็นพื้นฐานนะครับพื้นฐานระดับปวช ปวสหรือระดับมัธยมปวชกับมัธยมจะดีกว่าเอาล่ะฉะนั้น log e ฐาน b นี้ เปลี่ยนตามที่ครูว่าเมื่อกี้ก็กลายเป็นเศษ1ส่วน ln b แล้วอย่าลืม x ข้างหน้ายังคงเดิมไว้อีก เอาล่ะได้แล้วสูตรที่1จากนั้นสูตรอื่นๆครูก็จะสรุปเลยนะครับสูตรที่1 diff log x ฐาน b by dx เท่ากับเศษ1ส่วน x ln b ขออ่าน ln นะ อย่าลืมว่า x ต้องมากกว่า0นะ Logarithm นิยาม x มากกว่า0และ ถ้าเปลี่ยน b เป็น e แล้วไอ้ ln b ก็จะกลายเป็น ln e ก็จะกลายเป็น1เพราะฉะนั้น diff ln x by dx เท่ากับเศษ1ส่วน x จะมีในมือพวกเรา และจาก หัวข้อที่ผ่านมากฎลูกโซ่เห็นไหมครับเราก็จะได้กฎลูกโซ่เพิ่มเข้ามาอีกนะครับจาก2สูตรนี้ขยายไปสู่กฎลูกโซ่อีก2สูตร เอาละกฎลูกโซ่ Diff log u ฐาน b by dx ก็จะได้เท่ากับเศษ1ส่วน u ln b แล้วอย่าลืมกฎลูกโซ่ต้องมีคำว่า du by dx นะครับเช่นเดียวกันสูตรที่2เมื่อกี้ขนานกันเลย นะครับอย่าลืมว่า u เป็นฟังก์ชันของ x แล้วก็ u มากกว่า 0 ด้วย ต้องสอดคล้องเงื่อนไขแรก สูตรที่ 2 เมื่อกี้ diff log x by diff ln x by dx แต่ตอนนี้ diff ln u by dx เท่ากับเศษ1ส่วน u เมื่อกี้มันแค่เศษ1ส่วน x แต่ตอนนี้กฎลูกโซ่ก็ต้องมีคำว่า du by dx เอาละเราได้2สูตรแล้ว ฉะนั้นต่อไปนี้เรามาทำตัวอย่าง